สวัสดียามมื้อเช้าจ้า มาค่ะ มาค่ะ มื้อนี้สิพาผัวไปเทิร์นเด้อ มันบ่ได้เรื่อง มันบ่เฮ็ดการบ้าน มันบ่เฮ็ดการบ้าน จะไปเทิร์น เอาผัวไปเทิร์น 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 สิเอาผัวไปเทิร์น ผัวไปเทิร์น เอาผัวไปเทิร์น เอาผัวไปเทิร์น สิเอาผัวไปเทิร์น ทั้งเตี้ยทั้งน้อย ผัวข่อยบ่ค่อยบ่ขาว บ่สูงบ่ยาว คือผัวชาวบ้านเพิ่น เวียกขี้คร้าน ขี้คร้านบ่มีไผเกิน เรื่องเลาะเรื่องเซิน เพิ่นก็ย่อมบ่แพ้ผู้ใด บ้านเหนือบ้านใต้ บ้านใดก็ไปแซมแลม ไปแจกไปแถม แดนเซอร์จะใหญ่ๆ บัดเวียกขี้คร้าน เฮ็ดบ่ได้ดังใจ สิเอาไปเทิร์นผู้ใหม่ ให้มันใหญ่กว่าเก่า เอาผัวไปเทิร์น เอาตาทางไปเทิร์น เอาผัวไปเทิร์น เอาผัวไปเทิร์น ปะผัวเขามาสูงยาว อัดลาดคือสิดี สิดี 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 สิดีขนาด คือสิดี สิดี สิดี สิดีขนาด หนูจะลองใจผู้สาว สิไปนั่งฮ่า ฮ่า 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 คงสิร้องเงาเงา พอได้มอมเหล้าขาว แล้วเอาผัวไปเทิร์น ทั้งเตี้ยทั้งน้อย ผัวข่อยบ่ขี้ร้ายอีหลี แต่ก่อนแต่กี้เรื่องใดก็ยกให้เพิ่น แต่เดี๋ยวนี้นาจะจ้าได้กระเทิน สิเอาไปเทิร์น ให้มันหมดแนวซ้ำซา เอาผัวไปเทิร์น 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 สิเอาผัวไปเทิร์น พาสปอร์ตขาวสูงยาวอาดลาดคือสิดี สิดี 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 สิดีขนาดก็ใจ สิดีขนาด ดูแล้วใจผู้สาวสิไปนั่งฮ่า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 คงจีบล่างเงาเงาพอได้มอมเหล้าขาวแล้วเอาผัวไปเทิน ทั้งเตี้ยทั้งน้อยพวกคอยขี่ไล่อีหลี แต่ก่อนแต่กี้เรื่องใดก็ยกให้เพิ่น แต่เดี๋ยวนี้นะจะจ้าปันใดก็เมิน สิเอาผัวไปเทิน ให้หมดแนวซ้ำซา เอาผัวไปเทิน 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 สิเอาผัวไปเทิน เอาผัวไปเทิน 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 สิเอาผัวไปเทิน ไปไป ผู้ใดสิไปนำ มาไวๆ ไปจ้า